ท่านผู้ชมคะ บ้านเราเจอไส้เดือนยักษ์ค่ะ ตัวใหญ่มาก
กระไดแทนที่จะเอาอะไรมาให้กูจับ
ก็นั่นไง เอาอะไรชูไปให้แล้วไง
กัดมึงไหมเนี่ยตัวขนาดนี้ มึงนี่น่าจะอุดมสมบูรณ์มากตัวใหญ่นะ โอ้ยเยี่ยวได้ด้วย
มันเยี่ยวเหรอ
อืม
มันใช่ไส้เดือนหรือเปล่า
ไส้เดือนใช่ไหม
และ หมายักษ์ค่ะทุกคน
ไม่แต่ว่า มาจากไหนวะ
ไม่รู้
มาได้ไงก่อน
นั่นน่ะดิ
ชี้ตัวเท่างูเลย
ก็นั่นน่ะสิคะ ยังจะให้ดูอีก ไป
เนี่ยแสงตัวเท่างูเลยนะงู
ประเด็นคือเมื่อกี้หนูเตะมัน
ไม่แต่มันมาจากไหนก่อน
<laughs> หนูนึกว่าเชือก
ไม่มันมาทางไหนก่อน
ไม่รู้ไง
อยู่บ้านแล้ว
แล้วทำไมคือมันมาอยู่ตรงนี้ได้
เออ
งง
มันมาจากไหนก่อน
หรือว่ามันมีครอบครัวมันอยู่ที่นี่วะพี่
ไม่มี อย่างเงี้ยมันเลื้อยเข้ามา
แล้วมันเลื้อยมาไงอ่ะ มันเลื้อยเข้าประตูอย่างได้อย่างเดียวอ่ะ เอาจริงๆ
ประตูก็ไม่น่าเข้ามาได้อ่ะ ไหนอะทางมันอะ